สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่มโน orchid สบายเจสสิก้าอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แบบว่ามีกล้วยไม้มาลงแบบว่า อลังการมากแม่ บอกว่าแน่นบ้านมาก เนี่ย พวกเรื่องสายเต็มเลยนะ นี่น้องดิวต้องดิวยืนนี้ แล้วถ่ายมาทางนี้ เห็นไหมครับว่าพวกเรื่องสายเต็มเลย เนี่ยสายเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะจ๊ะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น สายหลวงนะจ๊ะสายหลวงไต้หวันนะจ๊ะชุดไม้ไต้หวัน ต้นไม้กำลังงามๆนะจ๊ะไปใกล้ให้ดอกแล้วนะ ดอกสวยมาก แล้วก็เผื่อแบบว่าได้ลุ้นจมูกขาว แล้วก็เราเข้ามาดูกัน นี่น้องดีเรามาดูนี้แคทริยา จะมีพวกแคทริยาเยอะ เนี่ยมาดูใกล้ๆสิ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเดคเคอรี่นะจ๊ะดอกสีชมพู ตามบนดอกก็จะเป็นสีชมพูแล้วจะมีแบบว่า glitter ยิบยับยิบยับเวลาโดนแสงแดดนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ นี่ แคทเรีย mini Blue Angel Kiss นะจ๊ะอยู่ที่170 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ เราก็จะมีเยอะมาก มีเยอะมากอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นไม้แคระแคะจิ๋วๆนะจ๊ะคาปอนิก้านะจ๊ะไม้จากเมืองนอกนะจ๊ะคาปอนิก้าดอกจะน่ารัก มีหลายอย่างมากคือแบบว่า แบบเยอะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแปรงสีฟันคาบิตูลูกผสมมาจ้ะไม้อินโดนีเซียพวกเนี้ย ใหญ่ไหมเข้ามาใกล้ไหมดิว
ได้อยู่
เออเนี่ย ต้นงามๆเลยนะจ๊ะคาปิตูลูกผสม หรือนี่ดิวดิวมาถ่ายข้างบนนี่ค่ะลูกอุ้ย อ่ะเข้ามา ถ่ายดอกเขาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเอื้องเข็มแสด เข็มม่วงผสมเข็มแสด ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่แบบว่า ให้ดอกได้เก่งมาก คือออก ทุกฤดูอะร้อนหนาวฝนฝนหนาวร้อนร้อนฝนหนาวอะไร มันออกหมด หมดทุกฤดูเลยเพราะดอกออกเก่งมากตัวนี้ ถ้าใครชอบกล้วยไม้ที่แบบว่าออกดอกเก่งๆ ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดอกออกแบบว่าเนี่ยดูดูดูเรามาดู ดูจากคน เห็นไหมซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานี่คือการแทงดอกของเขา มันแทงดอกบ่อยมากแม่ บ่อยอะไรขนาดนั้น เนี่ยกำลังติดดอกเต็มเลยนะจ๊ะไม้ไม่แพง180 บาทเท่านั้นเอง ประมาณนั้น แล้วก็ ตอนนี้ดีกว่า มานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆไม่ใช่ดูดอก อันนี้คือดอกว่า ดอกมันกำลัง ดอกมันโรยไปหน่อยนะ แต่ว่ามันมาแบบนี้เป็นกำๆเลย ตัวนี้ก็คือแวนด้าโปโป้นะคะ ดอกสีขาว ขายเป็นคู่ ขายเป็นกิ่งนะคะสองกิ่ง สองกิ่ง250 บาทนะจ๊ะ ตัวนี้เลี้ยงง่ายทนแดด มาน้องดิว เอาอะไรมาอีกดีกว่า แล้วก็พวกนี้ดูสิเต็มมันเลย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นหวายยักษ์ปาปัวนิวกินีนะคะ ดอกสีม่วงหอมนะคะ ดอกเหลืองม่วง อันนี้ก็จะเป็น หวายตะมอยส้มตัวนี้ขายดี มีหลายคนต้องการนี้ เดี๋ยวเข้ามาสั่งกันได้เลย แล้วก็จะเป็นพวกแคทริยานะจ๊ะ เยอะเลย นี่ แคทริยาหลายหลายชนิดเลย แล้วก็มามองหน้าแม่ดีกว่า มาตามเข้ามาต่อ แล้วก็ นี่น้องเดียวมันหานี่ลูกกุหลาบ เยอะมาก อันนี้คือกุหลาบอโดโรต้านะจ๊ะ ดอกหอมมาก หอมแบบ3บ้าน8บ้านเลยตัวนี้กุหลาบอโดโรต้ากอใหญ่มาก แล้วก็อีกหนึ่งชนิดที่ขายดีนะจ๊ะ อันนี้คือเข็มเวียดนามชมพูนะจ๊ะนี่ เข็มเวียดนามชมพู เต็มเลย น้องเดียวส่วนบนหัวหนูข้างบนนี้ อันนี้ก็จะเป็นเข็มม่วงผสมเข็มเวียดนามชมพู ตอนนี้กำลังแทงหน่อเต็ม เอ้ยไม่ใช่แทงหน่อแทงดอก
แทงดอก นี่แทงดอกเต็มเลย
นี่เนี่ยกำลังแทงดอกเนี่ยอันนี้โฟกัสสิลูกหนูก็กดโฟกัสสิ เนี่ยกำลังแทงดอกเต็มเลย เอาไปดูดอกกันได้เลยนะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ มันเยอะมากแม่ ไม้เล็กๆ พวกนี้ดีกว่าไม้หายาก บิวนี้โฟกัสสิคะโอเค อันนี้ที่เอาห้อยกับพื้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องไม่ชอบแสงแดดมากก็เลยห้อยกับพื้นไว้ เรามาคุยกันตัวนี้ อันนี้คือเอื้องกุหลาบผานะจ๊ะ เอื้องกุหลาบผาเป็นไม้หายากนะจ๊ะ ดอกเขาจะเป็นดอกเล็กๆค่อยลงมา ดอกจะไม่ค่อยใหญ่ ไม่ใหญ่ เป็นดอกเล็กๆ แต่ว่าเป็น rare item ชนิดหนึ่งนะจ๊ะ ต้องสะสม
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นห้อยด้านล่างฝั่งนู้น
ตอนไหนอ่ะ อ๋อ
นี่ไงแคทดอกสีส้มนี่ไง
อันไหนวะ อ๋อ น่ารักไหมจ๊ะ แคทสีส้มค่ะ แคทยงหมิน ยงหมิน orange ยงหมิน orange เบอร์ accent ชัดเจนมาก แล้วนี่น้องเดียวมาดูตัวนี้ อันนี้ก็เป็นกล้วยมหายากชนิดหนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่าเรื่องDendrobium transparent หรือเรื่องสายเวียดนาม สายม่วงเวียดนาม อันนี้ดอกเขาก็มีดอกตุ่มๆอยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวมันเข้ามาใกล้ๆก็ได้ ก็มีดอกตุ่มๆอยู่ ตรงนี้หายาก เรื่องสายม่วงเวียดนามนะจ๊ะ ตรงนี้ อะไรอีก
เนี่ยด้านล่างด้านล่าง
อ๋อ หายแล้ว มันคงไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูภาพกันนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะติดภาพกับราคาไว้ให้ในคลิปนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า